สวัสดีครับพบกับช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผม วันนี้จารย์สุขจะพามาเดินเล่นดูรถไฟ รางคู่ครับ ดูรถไฟรางคู่ก่อนเดี๋ยวจะไปต่อที่ รถไฟฟ้าความเร็วสูงครับผม รถไฟรางคู่สถานี หัวหมากครับผมตอนนี้นี่ครับ ทางของการเดินรถนะครับผม เดินทางการเดินรถไฟมา นี่ครับ ตอนนี้รถไฟมาแล้วครับรถไฟรางคู่กำลังมา นี่คือสถานีรถไฟหัวหมากนะครับ เดี๋ยวรอรถไฟมาครับ ตอนนี้จันสุขอยู่ที่สถานีรถไฟหัวหมากครับผม นี่ครับ นี่พี่น้องรถสถานีรถไฟหัวหมาก รถไฟกำลังมานะครับนั่น รถไฟตาแดงๆมาแล้วครับผม เดี๋ยวรอรถไฟมา มาเดิน เล่นคนเดียวครับวันนี้ มาดูรถไฟนะครับ รถไฟกำลังมานะครับผม เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะไปเดินดูรถไฟ ความเร็วสูงครับสายสีเหลืองครับซึ่งเปิดวันแรกเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกทีหนึ่งครับผม ตอนนี้ดูรถไฟรางคู่ก่อนเส้นทางนี้จะไป อารันนะครับ ไปอารันไปสระแก้ว ไปวัดโสธรนะครับผม ทางนี้นะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเข้า หัวลำโพงครับ เข้าหัวลำโพงนะครับ หน้านี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟรางคู่หัวหมากนะครับ ออกมาแล้วครับตาแดงๆมาแล้ว นี่ครับผม สถานีรถไฟหัวหมาก ไปบ้านทับช้างคลองตัน นี่ครับ <coughs> ตอนนี้รถไฟ รางคู่ก็กำลังมาครับไม่แน่ใจว่ามาจากอารัน หรือมาจากสระแก้วครับผู้โดยสารก็กำลังเตรียมพร้อมครับผม มาแล้ว <coughs> โหวตมาแล้วครับเปิดโหวตมาแล้ว ผู้คนก็กำลังรออยู่นะครับผม
โปรดทราบผู้โดยสารที่ของชานชาลาที่2ข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่ 2นะครับ
จะเป็นรถไฟขนส่งครับผม ขนส่ง ขนส่ง ขนส่งสินค้า เป็นรถไฟขนส่งสินค้า โอ้โหยาวครับรถเป็นรถไฟขนส่งสินค้าครับผม โอ้โหมีความยาวมากเลย นะครับ โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเราจะไป ดูรถไฟ สายสีเหลืองกันนะครับผม โอเคครับในสถานีรถไฟหัวหมากนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเดิน ดูรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่สถานีหัวหมากกันนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์สุขจะพาไปชม นะครับผม ไอคลิปรถไฟรางคู่ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะเดินไป รับชม รถไฟฟ้า สถานีหัวหมากกันอีกทีหนึ่งครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ